สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ NRMJournal ค่ะ วันนี้เราอยู่กับวิดีโอ Set Up Bullet Journal เดือนธันวาคม เพื่อนๆเห็นสีปากกาแล้วคงพอจะเดาธีมกันได้ เดือนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรยุ่งยากนะคะ ก็เป็นธีมคริสต์มาส ก็เดี๋ยวทางด้านซ้ายเนี่ยเราตัดสินใจจะเขียนเป็นคำอวยพร เป็นคำคมอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคำอวยพรมากกว่าใช่ แล้วก็เล่นตัวอักษร3สีให้เป็นรูปต้นคริสต์มาส แล้วเดี๋ยวก็ด้านขวาเนี่ยถึงจะเป็นหน้าปกของเดือนนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เผลอแป๊บเดียวก็เดือนธันวาคมแล้วเนาะ คือ <laughs> เรารู้สึกว่าแบบมันเพิ่งปีใหม่มาไม่กี่เดือนเองอะ แล้วตอนนี้เราก็วาร์ปค่ะทุกคน เราสิ้น พวกเราทุกคนอยู่กันเดือนธันวาคมแล้ว เดือนสุดท้ายของปี 2020 มันเร็วมากจริงๆ ก็เราก็เพิ่งได้มานั่งเซต bullet journal ตอนวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ 28 เพราะว่า วัน พฤหัสที่ผ่านมามีสอบค่ะ เป็นสอบ เขาเรียกสอบอัปเกรด สอบ annual review ทุกคนเราผ่านแล้ว เราเป็นเด็กนักเรียน PhD ปี 3 แล้วค่ะนึกว่าจะไม่รอด <laughs> น่าเครียด แต่เป็นสัปดาห์ที่แบบเครียดมาก แล้ววันศุกร์ก็เลยแบบ ไม่ทำอะไรเลย นอน แล้วก็เพิ่งจะได้มานั่ง เซตบูโจตอนวันเสาร์นะคะ ในส่วนของคำอวยพรที่เลือกมาเขียนทางด้านซ้ายนะคะ ก็คือ May this Christmas be filled with happiness in all of that you do and may this joy continue to the whole year through <laughs> ก็คือถ้าแปลตรงๆก็คือขอให้ คริสต์มาสนี้เต็มไปด้วยความสุข ในทุกๆสิ่ง แล้วก็ ให้ความสุขสันต์ในคำว่า joy นะคะ ความสุขสันต์นี้ ดำเนินต่อไปเรื่อยๆตลอดทั้งปี ทุกคนสัปดาห์ที่ผ่านมามันเป็นสัปดาห์ที่แบบ เราไม่อยากเชื่อว่าเราผ่านมันมาได้ <laughs> คือเราเครียดเรื่องสอบใช่ไหมคะ แล้วก็คือ มันงานมันช้า เอาตรงๆก็คืองานมันช้ากว่าที่วางไว้เยอะ แล้วก็มีเพื่อนที่เขาต้องโดนสอบซ่อม เพราะว่า งานช้าเหมือนกัน แล้วก็แบบตายแล้ว เราก็แอบกลัวว่าเราจะโดนสอบซ่อมหรือเปล่า สอบก็จะสอบอาทิตย์หน้าแล้ว paper ก็ต้องเขียนอีก2อันยังไม่เสร็จ ซุปก็เร่งบอกว่าเขียนอันนี้ให้เสร็จ1อันก่อนสอบได้ไหม PowerPoint Present ก็ต้องทำตอน PowerPoint Present งานทั้งปีที่ผ่านมาก็ต้องทำ paper ก็ต้องเขียน เดี๋ยวก็จะต้องสอบ ประชุมก็ต้องประชุม แล้วขณะที่กำลังเครียดๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะสอบใช่ไหม น้อง flatmate ที่เป็นน้องปีหนึ่งค่ะ มาจากสเปน ก็เดินมาบอกว่า ฉันจะย้ายหอนะ ฉันจะไม่อยู่บ้านนี้แล้ว ฉันพร้อมย้ายพรุ่งนี้เลย แล้วก็แบบ ฮะ เดี๋ยว เธอจะมาย้ายพรุ่งนี้อะไร ฉันจะสอบอาทิตย์หน้า น้องอีกคนที่อยู่ด้วยกันก็แบบกำลังปั่นงาน deadline 4-5 ตัว แล้วอยู่ๆก็แบบว่าน้องมาขอออก แล้วก็ เป็นอาทิตย์ที่เครียดมากเลยค่ะ เพราะว่าต้องหาคนมาแทนน้องที่ย้ายออก ต้องคุยกับเจ้าของบ้านว่า น้องเขาย้ายออกนะ ต้องมาร่างสัญญาใหม่นะ ต้องไปนัดเอเจนซี่มาตรวจบ้าน ต้องเคลียร์บ้าน ต้องเปิดบ้านรับคนมาดู 2-3 คน เดี๋ยวก็เดือนหน้าก็สิ้นปีแล้วจะไปหาคนจากไหน โอ้เดี๋ยวก็จะสอบ แล้วก็โอ้เยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ก็ พอสอบเสร็จดีใจได้สักแป๊บนึงก็ได้อีเมลยืนยันว่าได้คนเช่าบ้านใหม่แล้ว ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะต้อง หารค่าเช่าบ้านกันแค่2คน บ้านที่อยู่เป็นบ้าน3ห้องนอนค่ะ ก็ เช่าแชร์กันเช่าทั้งหลัง ดังนั้นถ้ามันมีห้องห้องหนึ่งว่างคนที่เหลือก็จะต้อง แชร์กันออก ก็เลย เวลาคนออกทีเราก็จะเคร่งเครียดที แต่ส่วนใหญ่ก็คือเวลาใครจะออกเขาก็จะบอกกันล่วงหน้าเป็นเดือนๆ มีน้องคนนี้แหละที่แบบว่าอยู่ๆเดินมาแล้วก็บอกว่าจะออกเลย น่าจะเหงาเพราะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมา ไม่ค่อยได้คุยกับน้องเท่าไหร่ ต่างคนต่างปั่นงานค่ะ แล้วก็ ขออนุญาตเว่นเวอร์นะคะทุกคนเว่นเวอร์ไป หลายนาทีเชียว เอาละค่ะ แล้วก็กลับมาที่ bullet journal กันดีกว่า ด้านขวานะคะ เป็นหน้าปก ก็เขียนคำว่า December เนาะ เดือนธันวาคม โห ธันวาคมแล้วอะ <laughs> เร็วมากๆเลย ในส่วนของธีมนะคะ เอาตรงๆเลยนะทุกคน คือนึกไม่ออกอะถึงจะเป็นธีมคริสต์มาสก็เหอะ แต่ก็จะเป็น มันก็เป็นช่วงที่แบบ นั่งนึกอยู่ชั่วโมงกว่า เพราะว่า เรารู้สึกว่าธีมคริสต์มาสในปีที่ผ่านๆมาของเราอะค่ะ มันไม่ค่อยสวย <laughs> มันไม่ค่อยสวยเลยอะแล้วพอสีเขียวกับสีแดงมันอยู่ด้วยกันอะมันระบายยากมากเลย เดือนนี้ก็เลยเป็นธีม กิ่งต้นสนนะคะ แบบที่เขาบางทีเขาจะเอามาพันเป็น พวงหรีดกลมๆที่แขวนประตูบ้านเนาะ ก็ตั้งใจว่าเป็นแบบกิ่งต้นสน แล้วก็มี ผลสีแดงๆแบบตกแต่ง ทีนี้ เราอะร่าง เค้าโครงไว้แล้วว่าหน้านี้เราจะเขียนอะไร แต่ว่าเราไม่ได้ร่างรูปภาพที่เราจะเขียน ที่เราจะวาดค่ะ เราร่างแค่อี คำอวยพรด้านซ้ายเมื่อกี้ที่มีร่างก่อน พวกต้นไม้ใบไม้ที่เห็นอยู่นี่คือวาดสดหมดเลย ดังนั้น คือหน้าปกมันเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วเรารู้สึกว่าช่วงหลังๆ เหมือน เราไปจับจุดได้ตอนวาดไปสัก 2-3 หน้าแล้วว่า อ๋อ ระบายแบบนี้มันสวยกว่า ดังนั้นดูไปตอนสักพักหนึ่งนะคะ ในส่วนของหน้าปกเนี่ยเราก็พยายามใช้สีเขียวหลายๆโทนเนาะ มันจะได้ดู เขาเรียกว่ายังไงอะ สมจริงมากยิ่งขึ้น แต่รู้สึกว่ายิ่งระบายก็ยิ่งไม่เหมือน ยิ่งเหมือนต้นสนปลอม ต้นกิ่งต้นคริสต์มาสปลอมอะค่ะ แล้วคือเนี่ยทุกคนเราก็จบไปแค่นี้หน้าปก เพราะตอนแรกแผนมาว่าแบบที่ดูกิ่งสนมันต้องสวย ปาดซ้ายปาดขวาแล้วก็ ไม่สวยค่ะ แล้วก็เลยตัดสินใจใช้ปากกาสีแดง ปากกาสีน้ำสีแดงนะคะ ในการระบายเป็นเนี่ยจุด3จุด เป็นคล้ายๆแบบว่ามิโซโท เป็น ผลเบอร์รี่แดงๆ กระจายกระจาย ให้มันดูมีอะไรมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย หน้าปกดูดีขึ้นแล้ว หน้าถัดไปค่ะ เป็นปฏิทินรายเดือน ก็เดือนนี้ก็จะต่างไปจากเดือนก่อนๆ พอสมควรค่ะ เราเริ่มด้วยการเขียนปฏิทินแนวตั้งทางด้านซ้าย แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ ทั้งครึ่งหน้าเหมือนเดือนก่อนๆ ในเดือนนี้เราจะมีปฏิทินที่เป็นปฏิทินตาราง ที่กำลังวาดอยู่ สำหรับแพลนทุกสิ่ง เพราะว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือน ธันวาคมแล้วที่ UK เนี่ย คริสต์มาสคือวันหยุดใช่ไหมคะ ดังนั้นมหาลัยปิดตั้งแต่วันที่ 24 แล้วก็ปิดยาวไปจนถึงต้นเดือนมกราเลย เราก็เลยจะต้อง มีพื้นที่ในการ plan ว่า 3 สัปดาห์ที่เหลือ 3 สัปดาห์ที่เหลือเนี่ย จะทำยังไงให้งานเสร็จ เพราะว่า supervisor ก็ลา แกบวกเวลาเพิ่มไปแล้ว ฉะนั้นแกลาตั้งแต่วันที่ 22 เรามีเวลา 3 สัปดาห์ในการเขียน paper 2 ฉบับให้เสร็จ อันนึงอาจจะเสร็จแล้ว เพราะว่าปั่นตั้งแต่ตอนจะสอบ แต่อีกอันนึงมีแต่เค้าโครงว่าจะต้องเขียนให้เสร็จใน 3 สัปดาห์ เขียน draft 1 ให้เสร็จนะคะ แล้วก็แต่งอันนี้ใช้ twinliner สีแดงนะคะ ในการเขียนแบบให้มันมีสีๆหน่อย เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าที่ไม่ได้คิดไว้ว่าจะแต่งยังไง ด้านซ้ายเนี่ยที่เป็นปฏิทินแนวตั้งก็จะเอาไว้เขียนพวกกำหนดการนะคะ deadline มีประชุมวันไหน มี deadline วันไหนต้องส่งอะไรวันไหน ก็เนื่องจากมันมีแต่สีแดงเนาะ เราก็เลยหยิบปากกาสีเขียวมาเขียนคำว่า December ไว้ด้านบน แล้วพอเขียนเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่ามันไม่เข้าท่าเข้าทีเท่าไหร่ ก็เลยไปหยิบสีเขียวอ่อนมาเขียนทับอีกทีนึงแบบ เอ๊ะ ให้มันเป็นแบบดูแลเงาแลเงาขึ้นมา แล้วก็พอมองไปปุ๊บ ก็ไม่ถูกใจอีกแล้ว ก็เลยใส่กิ่งต้นสนลงไปที่ข้างล่าง กะว่าแบบมันจะดูให้มันดูดีขึ้นนะคะ แต่ทีนี้เรายังไม่เจอวิธีระบายกิ่งต้นสนให้มันสวย แต่ก็ดูอันนี้คือสภาพที่มันเสร็จตอนแรกแล้วก็ เอ๊ะ ทำยังไงดีนะ แล้วก็เลยเติมข้างบนลงไป ทีนี้พอเติมข้างบนลงไปเราก็รู้สึกว่าไม่น่าเลย แล้วก็เลยเติมเอ๊ะ เม็ดเม็ดสีแดงๆลงไป เม็ดเม็ดสีแดงๆจะช่วยชีวิตเราได้ เราเชื่ออย่างนั้นค่ะ เราก็เติมลงไป แล้วก็ดูดีขึ้นมานิดนึงละมั้ง ก็ขวาบนมันเหมือนกอหญ้ามากเลยทุกคนเหมือนกอหญ้ากลับหัว แล้วเราก็ยอมแพ้ค่ะ แล้วก็ไปหน้าถัดไป หน้าเดือนนี้นะคะ นอกจากจะปฏิทินที่เปลี่ยนไปแล้ว เราย้ายหน้าที่สำหรับเขียน to do ทั้งหมดอะที่ปกติเราจะเขียนเอาไว้ก่อน weekly เนาะย้ายมาไว้หลังปฏิทินเลย เพราะว่าหลังจากเซตเสร็จเนี่ยเราจะมานั่งเขียนว่าเรามีงานอะไรบ้างที่ต้องทำให้เสร็จก่อนคริสต์มาสแล้วก็งานไหนที่เอาไปไว้ปีหน้า ในหน้านี้เราตัดสินใจ <laughs> ลองวาดกิ่งต้นสนแบบใหม่ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าสองหน้าที่ผ่านมามันน่าเกลียดมากเลย ก็เลยเริ่มด้วยการวาดกิ่งแล้วก็เป็นผลไม้สีแดงเนาะธีมสีแดง แดงเขียว ใช่ แล้วทีนี้แทนที่จะวาดเป็นแบบว่าช่อเดียวแบบในหน้าก่อนๆนะคะ เราก็วาดเป็นขีดขีดเป็นใบไม้เนาะช่อละสีใช้3สีแบบให้สี3โทนเนี่ยมันต่างกันมันจะได้ดูมีมิติดูลอยขึ้นมา ซึ่งเฮ้ยมันออกมาดูดีมากเลยทุกคน <laughs> นี่คือผลของการไม่ได้ลองวาดในกระดาษข้างนอกก่อนแล้วลงเลยนะคะ ก็จะมีความไม่ค่อยเหมือนกันของหน้าปกแล้วก็หน้ากลางๆ ทุกคนเราแฮปปี้กับหน้านี้มาก เราก็เลยเปิดย้อนกลับมาแล้วก็คิดว่าเติมสีอ่อนให้หน้านี้ดีกว่า มันจะได้ดูมีอะไรขึ้นมานิดนึง หน้านี้ก็จะมีการเติมขึ้นมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าข้างล่างอะดีหน่อย แต่ข้างบนก็ยังเหมือนพงหญ้าอยู่ แต่การเติมสี3สี สีเขียว3สีลงไปเนี่ย คือมันเป็นความคิดที่ถูกต้องมาก เราก็เติมสีเขียวเข้มให้กับ คำว่า December นะคะ มันจะได้ดู อันนั้นนิดนึง แล้วก็เติม ก็พยายามแก้หน้านี้นานมาก แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแก้แล้วดีขึ้นหรือเปล่า แต่ ดีขึ้นแหละ ดีขึ้นกว่าตอนแรก แม้ว่าตรงหัวมุมด้านบนก็จะยังเหมือนกอหญ้านะคะ หน้าด้านขวานะคะ ก็เป็นหน้า gratitude ที่มีทุกเดือน เรามีทุกเดือนเลย ก็คือเอาไว้สำหรับเขียน สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เพื่อไม่ให้ชีวิตมันเคร่งเครียด แล้วก็ซึมเศร้าจนเกินไปนะคะ ก็จะมี gratitude ไว้สำหรับเขียนชมนกชมไม้ ขอบคุณสิ่งดีๆต่างๆที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้แบบว่าวันไหนเครียดมากๆ เหมือนอาทิตย์ก่อนๆก็จะมานั่งนึกว่า วันนี้มันมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น <laughs> หน้าถัดไปนะคะเป็นหน้า Habit Tracker ค่ะ อันนี้เราเขียนเอาไว้แล้วเนาะเพื่อประหยัดเวลา เรารู้สึกว่าถ้าเรามานั่งเขียน ตอนที่อัดวิดีโอเลยเนี่ย เมมมันจะชอบเต็มค่ะ แล้วเราก็จะต้องไปเร่งตอนช่วงหลังๆ เราก็เลยเซตเอาไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับหน้านี้นะคะ เป็น ครึ่งวงกลมค่ะ เป็นช่อกิ่งสน เป็นครึ่งวงกลมลงมา แล้วก็ หลังจากนี้คือเราวาดแบบนี้ ทุกคนมันวาดง่ายมาก แล้วมันออกมาสวยมาก ใช้สีเขียว3สี 3โทน แล้วก็ขีด ขีด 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 เรียงลงมา แล้วก็ให้มันทับทับทับกันลงมา หน้านี้เป็นหน้าที่เรารู้สึกว่า มันสวยที่สุด เพราะว่ามันมีความเป็นช่อลงมา แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ปากกาสีแดงในการเติมลูก ฮอลลี่หรือเปล่า นั่นคือชื่อลูกของมันหรือเปล่า หรือมัน <laughs> คือโลวัน เราก็ไม่แน่ใจค่ะว่าไอ้ลูกแดงๆที่เขาเอามาแต่ง ช่อคริสต์มาสเนี่ยคืออะไร แล้วก็เติมลงไป หน้าถัดไปค่ะ เป็น well-being tracker ก็ tracker เดิมที่ทำมา 3-4 เดือนแล้วไหมอ่ะ เรารู้สึกว่าเอ้ยเราชอบ tracker หน้านี้มาก ก็เดือนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ตี 1 ถึง 30 เป็นแกนตรงกลาง แล้วก็ ข้างบนเป็น อะไรนะ โทรศัพท์กับ <laughs> ลืมเขียนน่ะ โทรศัพท์กับ ลืมเขียนค่ะทุกคน ด้านบน ซ้ายบนเป็นโทรศัพท์ ขวาบนเป็นชั่วโมงนอน ซ้ายล่างเป็น mood นะคะ แบบให้คะแนนว่าในแต่ละวันเนี่ยเรา happy แค่ไหน 1 2 3 4 5 6 7 8 เป็นเลเวลไป แล้วก็ทางขวาล่างเป็นจำนวน to do ที่ทำเสร็จในแต่ละวัน คือใน planner เนี่ยเราจะให้ดาวตัวเองค่ะ ทุกๆครั้งที่ทำเสร็จ 1 to do to do ย่อยก็นับ ถือว่าได้ 1 ดาว แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยทำได้กี่ to do วันไหนที่เราทำถึง 8 to do เราถือว่าวันนั้นคือวันที่สำเร็จแล้ว วันนั้นมีความ productive แล้ว ประมาณนี้นะคะ ก็คือเลข 8 to do นี่คือไม่จำเป็นต้องทำตาม เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้ ทีนี้คือเราอะเรียนป.เอกใช่ไหมคะ มันไม่มีใครมาคุมเรา <laughs> มันไม่เหมือนตอนที่เรียนแบบว่าป.ตรีป.โทเนาะที่แบบว่าต้องทำเธอมีงานนี่นี่นี่นะ ส่งวันนี้นะ อะไรประมาณนั้น มันไม่มีใครตาม มันไม่มี deadline คือมันไม่มี deadline ค่ะ เราต้องตั้ง <laughs> deadline ของตัวเอง แล้วก็มันไม่มีเวลาที่แบบว่าต้องไปเข้าเรียน 8 โมงถึง 5 โมงเย็นอะไรอย่างนี้ ดังนั้นทุกอย่างมันคือเราต้องคุมตัวเอง ดังนั้นก็จะมีอะไรพวกนี้ละค่ะ ยุบยิบกลับมา เอาละค่ะ มาถึงหน้า weekly ในหน้ารายสัปดาห์นะคะ เป็นรายสัปดาห์ที่เสร็จไวที่สุด เราก็จะแบ่งเป็น 3 ช่องแนวตั้งนะคะ ช่องละ 9 ถ้าเกิดใครใช้กระดาษ A5 แล้วก็กริด 5 มิลลิเมตรเนี่ย น่าจะไซส์เท่าๆกัน ก็คืออย่างละ 9 ช่อง ทางด้านขวาเนี่ยก็จะตีเป็น 7 วันเนาะสำหรับเขียนว่าในแต่ละวันเนี่ยมีนัดหมายอะไรบ้าง แล้วพอดีว่าวันที่ 1 ของเดือนธันวาเนี่ยเริ่มที่วันอังคาร แล้วก็เลยแต่งข้างบนช่องว่างสุดข้างบนก็เลยว่าง ก็เลยแต่งเป็นใบไม้เล็กๆๆๆลงไป ช่องซ้ายสุดจะเป็นช่อง to do ใหญ่ของทั้งสัปดาห์ คือสัปดาห์นี้มี to do อะไรต้องทำบ้างก็จะเขียนไว้ช่องซ้ายสุดค่ะ ส่วนช่อง 3 4 ช่องตรงกลางเนี่ยจะเอาไว้สำหรับเขียนในแต่ละวัน แต่ทีนี้เราจะไม่ตีช่องเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าวันหนึ่งมันสั้นยาวแค่ไหนใช่ไหม แล้วก็จะเขียนไล่ลงมา ถ้าวันไหนมีน้อยก็น้อยค่ะ แล้วพอวันถัดไปก็เขียนลงไปข้างล่างต่อเลย เดี๋ยวเราดูใน IG นะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปอัพบนนั้นค่ะ แล้วก็นี่อันนี้วันสุดท้าย เดือนธันวาคมวันสุดท้ายมันอาทิตย์สุดท้ายมันมีแค่4วันเนาะเราก็เลยใช้แค่ด้านหน้าด้านซ้ายอย่างเดียว แล้วก็ย้ายอีช่องเล็กๆเนี่ยมาไว้ทางซ้ายล่าง แล้วก็ to do ของสัปดาห์นั้นก็มีแค่ครึ่งบนพอ ทางด้านขวาที่แต่งมาสักแป๊บหนึ่งแล้วก็คือเป็น reflection ค่ะ ก็คือทบทวนว่า 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ถ้าตัวอย่างของ November ก็จะเป็นประมาณว่าฉันสอบผ่านแล้วนะ เรามีทำเรื่องแบบการจัดการนู่นนี่นั่นเรื่องหอเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ทบทวนว่าตัวเองเนี่ยจัดการความเครียดเป็นยังไง เราระวังตัวยังไงนะ ตอนที่น้องมาบอกว่าจะย้าย เราได้แบบแสดงท่าทีไม่พอใจอะไรหรือเปล่า หรือว่าเราทำดีที่สุดแค่ไหน เรามีอะไรที่มันสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็หน้าถัดไป ไม่ใช่สิ ไม่ใช่หน้าถัดไป ทีนี้สมุดเล่มนี้ค่ะ มันเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เหลือประมาณที่เห็น ก็คือถ้าใช้ต่อก็จะใช้ได้อีกแค่ประมาณ 1 เดือนเท่านั้น ก็เลยตัดสินใจว่าในหน้าที่เหลือเนี่ยจะทำเป็นหน้า daily หรือว่ารายวัน หรือบางคนจะเรียกว่า ไดอารี่ ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ลองเขียนดูเมื่อเดือนที่ผ่านมา ก็ตามที่นับหน้าแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าขาดนิดหน่อยถ้าเขียนทุกวัน ก็จะหมดเล่มพอดี มันก็จะไม่เหลือ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเล่มใหม่ในต้นปี 2021 ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ Setting Up Bullet Journal เดือนธันวาคม เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างค่ะ ตรงไหนรู้สึกว่าแบบว่า เฮ้ย มันไม่สวย หรือว่าหน้านี้มันสวย หรือว่าจริงๆพี่เติมหลอดไฟไหม เติมดาวดีหรือเปล่า เติมอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้ค่ะ แล้วก็อันนี้เราปล่อย footage ทิ้งไว้ว่าเราใช้จริงๆนะ เราใช้ <laughs> เรากำลังนั่ง plan อยู่ว่าใน3สัปดาห์เนี่ยเราจะต้องเขียนอะไรก่อน เขียน intro เขียนส่วนไหนให้เสร็จภายในแต่ละสัปดาห์ไป แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาย่อยอีกทีเนาะว่าในแต่ละวันมี to do paragraph ไหนบ้างที่ต้องทำอะไรบ้างที่ต้องอ่าน อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวสิ้นปีเราจะมาเปิดผ่าน bullet journal ของทั้งปี 2020 กัน คือจริงๆจะเปิดผ่านตั้งแต่เล่มที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้อัดสักที ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดผ่าน 2 เล่มรวดเลยค่ะ ของทั้งปี 2020 แล้วก็อะไรอีก เพื่อนๆอยากให้สมุดเล่มถัดไปเป็นธีมอะไร สามารถเม้นบอกกันได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาได้มาลุ้นกันว่าขึ้นเล่มใหม่แล้วเราจะใช้ธีมอะไร ก็มีอะไรอีกไหมอ่ะ ก็น่าจะจบกัน คลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วล่ะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังกันจนจบวิดีโอเลยนะคะ วันนี้มายาวเป็นพิเศษเลย 20 นาที เราไม่ได้แตะเลข 20 มานานแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อีกแค่ 10 คนเท่านั้นเราจะแตะ 2,000 คนแล้ว ตื่นเต้นค่ะ อีกแค่ 10 คนเท่านั้น ใครที่ เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เม้นคอมเมนต์ เป็นกำลังใจคอมเมนต์สติกเกอร์ก็ได้ค่ะ คอมเมนต์จุด3จุดก็ได้ คอมเมนต์อะไรก็ได้ <laughs> สแปมมาได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป น่าจะเป็นคลิปเปิดผ่านตอนสิ้นเดือน ไม่แน่ใจว่า จะตัด vlog เที่ยวทันไหม เป็น vlog เที่ยวของปีที่แล้ว ช่วงนี้ของปีที่แล้ว <laughs> ที่ตัดหยุดมาพักหนึ่งแล้ว ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน คลิปถัดไป วันนี้ก็สวัสดีค่ะ